โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันเลยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane สี่สองนี้เราจะมาเล่นเกม frlegends กันนะครับผม ก็ ถามว่าทำไมวันนี้เล่นเกม frlegends ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อแล้วก็ใครเจอเอ่ออะไรวะ ดูในชุมชนนั้นแล้วกันนะเออใครเป็นเจ้าของรถก็ บอกได้แล้วก็ใครสนใจก็ บอกได้ครับผม อืม คือก่อนที่ผมมาถ่ายคลิปผมก็ไปเล่นเซิร์ฟออนไลน์แล้วก็ผมก็ไปเจอรถคันหนึ่ง แล้วคือเขาก็มา trade กับผม แล้วผมก็ดันแบบ เผลอไป แลกกับเขา ก็เลย ได้รถคันนั้นมา คันนั้นขับดีไหมก็ขับดีนะ ขับได้แรงอยู่ เดี๋ยวก็ไปปรับจูนแบบแรงๆหน่อย เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ หลายเดือนละ ประมาณเดือนสองเดือนละ ไม่ได้เล่น คือแทบไม่ได้แตะเลยแหละ เออผมก็ยังยึดได้อยู่นะเนี่ย มันทำไมก็ไม่ได้เล่นนานเออชนเลย แต่เกมนี้มันไม่ค่อยมันอย่างนึงก็คือมันไม่ค่อยมีเปลี่ยนเกียร์ มันไม่มีเปลี่ยนเกียร์ ถ้าเกิดมีเปลี่ยนเกียร์น่าจะมันกว่านี้ เอาคันไหนไปเล่นดีวะ เอาคันนี้ไปเล่นแล้วกัน อาจอาจจะมีเสียงเข้านะเสียงทีวีอาจจะมีเสียงเข้านิดนึง นะครับผม ปึ๊บ โอเค จึ๊บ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  กด ต้องใช้สมาธิในการดิฟนิดนึง ก็เลยอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ จืบ จืบอืมอืมยังไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น อืมเรียบร้อย วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ นั่นแหละ ก็คือเครื่องเก่าผมก็ยังไม่ได้ เพราะว่า ติดอะไรนิดนึง อืม ก็เลยไม่ได้เล่นเลย เครื่องเก่าผมก็ถ้าเกิดได้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายแล้วกันนะ ถ่ายพวกเกม Roblox พวกเกม Car Parking อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมก็จะเล่นสองเครื่องมาเลยนะ เพราะว่า <laughs> อืม แต่ว่า Roblox ผมคงจะเล่นรหัสหลักอย่างเดียว อืม คงจะเล่นแบบสองเครื่องเลยอะ ไอ ดี เดียวแบบเล่นสองเครื่องอะไรอย่างงี้ น่าจะได้อยู่นะ ไอ ดี แบบ รหัสคนคนเดียวแต่ว่าเล่นแม่งสองเครื่อง เออ เอาแม่งสองเครื่องเลย โอ้กูชอบแมน <laughs> ใช่ เราพังเลยเราพังหมดเลย เอาคันไหนไปเล่นดี เอารถลาด้าแล้วกันนะ อ๋อแล้วก็ใน Car Parking ผมก็จะเล่นแต่ไอ้ บี เอ็ม เอ็ม สี่ แล้วนะ เพราะว่า อา สามห้าผมถูกไอ้นี่ไปแล้วอะ แลกไปแล้ว อืม เอ็ม สี่ ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนสีแล้วก็แต่งลายเรียบร้อย เฮ้ เอ็ม สี่ ผมก็เลิกจะเล่นออนไลน์บ้างแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมแม้แต่เซิร์ฟว่าคนเล่นจะน้อยหรือเปล่า คนออนไลน์จะน้อยหรือเปล่า ถ้าเกิดคนออนไลน์น้อยก็จะเล่น ถ้าเกิดน้อยก็จะไม่เล่น เพราะเครื่องผมมันยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เครื่องผมไม่ค่อยดีว่างั้นเถอะ อืม เอาจริงตอนนี้ เอฟ ซี ก็คือพอจะเล่นได้แล้วแหละ ไอ้ บี เอ็ม จี อะนะ ก็ทุกคนไปดูชุมชนด้วยแล้วกันนะ เผื่อใครสนใจ มันเป็นรถแบบออกเก่าๆหน่อยอะ น่าจะเป็นรถอะไรสักรถหนึ่งอะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อืม ใครจะเอาก็ได้นะ เดี๋ยวจะขายให้ราคาถูกๆเลย <laughs> เออ เผื่อใครสนใจนะ รถในคาร์พาร์กิ้งอ่ะ เดี๋ยวผมขายราคานั้นให้ เดี๋ยวก็ไปปรับจูนอะไรนิดนึง ว่าไปเล่น frlegends ก็นึกถึงเล่นคาเอ็กดิเหมือนกัน อืม คันนี้ อืมคันไหนต่อดี คันนี้แล้วกัน คลิปนี้ก็น่าจะเล่นสักประมาณ สิบห้านาทีมั้ง ไม่รู้ เอากูกดเบรกมือไม่ติด ไอ้ผมกดเบรกมือไม่ติดอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันกดเบรกมือไม่ติด ไอ้แกะกดเบรกมือไม่ติด เลี้ยวแย่เลย โอเค น่าจะพอสมควรแล้วละมั้ง ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะครับผม ใครสนใจรถในคาร์พาร์กิ้งก็บอกได้นะครับผม ไม่ใช่คอมเมนต์เลยขอบคุณครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่